เปิดใจแบบสุดซึ้ง หนุ่มกรรชัยกลับมาบอกเล่าประสบการณ์การผ่าตัดที่เปลี่ยนชีวิตพร้อมคำเตือนชัดเจนว่าอาการแค่ไม่ใช่แค่หวัดธรรมดา มันอาจซ่อนภัยร้ายแรงกว่าที่คิด ถ้าคุณอยากรู้ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสนใจและสำคัญกับทุกคนในครอบครัวลองอ่านต่อไปสิ เพราะมันอาจช่วยชีวิตใครสักคนได้ไม่ใช่แค่ข่าวบันเทิงเท่านั้นหรอก แต่รู้ไหมว่าจุดนี้คือสิ่งที่หลายคนมองข้ามไป หนุ่มกรรชัยกลับมาจัดรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์อีกครั้งแล้วในรอบหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเขาได้เล่าถึงกระบวนการพักรักษาตัวอย่างละเอียดพร้อมแบ่งปันเรื่องราวที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่าอาการท่อน้ำดีอุดตันอาจเกิดขึ้นได้เพราะมีนิ่วหรือตะกรัน ซึ่งเป็นผงเล็กๆจากน้ำดีที่สะสมและเกาะตัวกันเป็นก้อน สิ่งนี้ไม่ใช่แค่การอุดตันธรรมดา แต่ยังนำไปสู่การติดเชื้อทำให้เกิดไข้สูงปวดหลังและอาการแปลกๆที่ทำให้รู้สึกไม่สบายเป็นเวลาหลายวันเลยทีเดียวเพื่อให้เข้าไอ จะง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นลองนึกภาพดูสิ น้ำดีคือของเหลวที่ตับผลิตเพื่อช่วยย่อยอาหาร แต่ถ้าน้ำดีไม่ไหลผ่านท่อได้มันอาจย้อนกลับมากัดตับเองสร้างการอักเสบและปัญหาสุขภาพร้ายแรงได้นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดกับหนุ่มกรรชัยเลยล่ะ ตอนแรกเขาคิดว่าอาจเป็นแค่หวัดใหญ่ธรรมดาธรรมดา แต่เมื่อตรวจสอบร่างกายอย่างละเอียดก็พบว่าปวดท้องตรงบริเวณลิ้นปี่อย่างรุนแรงจนลุกไม่ได้หายใจติดขัดและต้องรอความเจ็บปวดนานถึง 45 นาทีที่รู้สึกเหมือนทั้งวัน กินยาแก้ปวดก็พอผ่อนคลายแต่สุดท้ายก็ไปพบแพทย์ท้ายที่สุดแพทย์วินิจฉัยว่าอาจมีนิ่วในถุงน้ำดีถึงแม้ว่าอัลตราซาวด์ครั้งแรกจะไม่พบอะไรแต่ผลเลือดกลับแสดงค่าตับสูงผิดปกติมากท่อน้ำดีและถุงน้ำดียังดูปกติแพทย์จึงอนุญาตให้กลับบ้านก่อนแต่เรื่องยังไม่จบ จากนั้นหนุ่มกรรชัยส่งผลตรวจไปให้อาจารย์แพทย์ท่านหนึ่งซึ่งแนะนำอย่างชัดเจนให้เขานอนโรงพยาบาลเพื่อตรวจเพิ่มเติมตอนแรกตั้งใจจะไปโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แต่เต็มก็เลยไปโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ผลเลือดครั้งนี้พุ่งสูงหลายจุดอย่างน่าตกใจ แพทย์จึงทำหัตถการพิเศษผ่านทางจมูกเพื่อเข้าถึงท่อน้ำดีโดยตรงพบว่าน้ำดีที่ปกติสีเหลืองทองกลับกลายเป็นสีดำสนิทนั่นแสดงว่าติดเชื้อแล้วไม่ใช่แค่ปัญหาเล็กน้อยแต่เป็นภัยคุกคามที่อาจนำไปสู่การอักเสบตับอย่างรุนแรงนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่รู้เพราะบางครั้งแค่ที่ดูเหมือนหวัดธรรมดาธรรมดาอาจเป็นสัญญาณของการติดเชื้อที่ซ่อนอยู่และหากไม่รักษาทันเวลามันอาจกระทบถึงอวัยวะสำคัญอย่างตับได้เลย ดังนั้นหนุ่มกรรชัยจึงอยากส่งคำเตือนอย่างหนักแน่นว่าเมื่อเป็นแค่อย่านิ่งนอนใจหรือคิดว่ามันแค่หวัดไปวันสองวันมันอาจเป็นการติดเชื้อที่ทำให้ตับอักเสบและน้ำดีไม่ไหลผ่านท่อได้ส่งผลให้ย้อนกลับมากัดตับเราเองหลังจากนี้เขาประกาศว่าจะพักการทำงานเป็นช่วงๆเพื่อให้ร่างกายฟื้นฟูอย่างเต็มที่แต่คำเตือนนี้ยังคงมีคุณค่าอยู่เสมอเพราะมันช่วยให้ทุกคนตระหนักถึงสุขภาพตัวเองมากขึ้น โดยเฉพาะในยุคที่หลายคนชอบวินิจฉัยตนเองผ่านอินเทอร์เน็ตซึ่งอาจผิดพลาดได้เช่นบางคนอาจคิดว่าแค่เล็กๆน้อยๆไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วอาจเป็นสัญญาณของโรคที่ร้ายแรงกว่า และนี่คือส่วนที่อาจสร้างความขัดแย้งได้ บางคนอาจโต้แย้งว่าในยุคสมัยนี้เราสามารถใช้แอปพลิเคชันสุขภาพหรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญออนไลน์ก่อนไปหาหมอได้แต่ก็มีคนเห็นต่างว่าการพึ่งตัวเองอาจทำให้เสียเวลาและเสี่ยงชีวิตเพราะอาการแค่ที่ดูไม่อันตรายอาจซ่อนโรคอื่นอยู่เช่นเดียวกับกรณีของหนุ่มกรรชัยที่คิดว่าเป็นหวัดแต่แท้จริงแล้วเป็นปัญหาท่อน้ำดีคุณคิดอย่างไร การวินิจฉัยตนเองมีข้อดีหรือข้อเสียมากกว่ากันหรือว่าคุณเคยประสบการณ์คล้ายๆกันไหมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างสิอยากฟังว่าทุกคนเห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วยกับคำเตือนนี้กันแน่